ຊື່ວ່າບູຊາອົງພະສຳມາພຸດທະເຈົ້າ ผู้เป็นเหง้าหน่อพุทโธแท้แล
ตอนนี้ที่หน้าบันไดสวรรค์นะครับ บริเวณพระพุทธเทโวโรหณะนะครับ มีการฟ้อนสักการะนะครับ โดยทีมงานลูกหลานพระประชาชนบาลนะครับ ซึ่งก็ นำโดยท่านปลัดนฤมลสิงห์เงาครับปลัดเทศบาลนนทบุรีท่านอรวิภาแก้วยิ่ง ปลัดเทศบาลตำบลนิคมครับ
คุณครูวิไลลักษณ์เขียวประเสริฐนะคะ คุณสวดีจันดีค่ะ คุณครูเบญจมาศ อรรถเนติกุลค่ะ สำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณครูชนิฐามงคลพันธ์นะคะ พร้อมด้วยคุณครูวิไลลักษณ์เขียวประเสริฐ ได้กำกับการฝึกซ้อมตั้งแต่เริ่มเตรียมงานนะคะ และเพลงนี้นะคะการร่ายรำของบทเพลงนี้ เราจะรำกันในทุกๆปีที่มีการ ตามประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะนะคะ
ส่วนคณะสงฆ์นะครับตอนนี้ก็เดินทางถึง หลังอนุสาวรีย์พระประชาชนบาลนะครับ ก็จะถึงสระน้ำนะครับ ท่านที่ ร่วมทำบุญตักบาตรก็ขอให้เตรียมพร้อมนะครับ อยู่ข้างๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ หรือสกรอำเภอสหังขันของเรานะครับ ซึ่ง ขณะนี้ทางท่านประธานในพิ ทีครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับท่านสุทินคลังแสงนะครับ หลังจากที่ท่านได้ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยนะครับ ท่านก็จะได้ คณะเจ้าที่ก็จะนำไปจุดรับรองนะครับพร้อมแขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสามท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับผม ก็ตอนนี้ท่านก็ทักทายนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับสองฝากฝั่ง นะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านสุทินคลังแสง นะครับ ก็เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรค เพื่อไทยนะครับ ก็ตอนนี้ท่าน เป็นขวัญใจพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาว ภาคอีสานนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านสุทินคลังแสง นะครับ พี่น้องชาวสหารชาวกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านสละเวลานะครับ มาร่วมให้เกียรติเป็นประธานกับงานทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ นับว่าเป็นเกียรตินะครับกับพี่น้อง คณะจัดทำนะครับ จัดงานเป็นอย่างสูงนะครับผม ในส่วนของคณะสงฆ์นะครับครั้งนี้ก็ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ จากพระเดชพระคุณ พระพรหมมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 เจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรจากกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านให้ความเมตตานะครับ ให้พี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมนะครับทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะครับ นอกเหนือจากพระเดชพระคุณ พระพรหมมกวีนะครับ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 3 แล้วนะครับ ก็มีท่าน พระเดชพระคุณพระเมธีวัชราจารย์นะครับ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมกับพระคุณเจ้าได้ ให้ความเมตตานะครับ ร่วมรับ ประกอบพิธีแล้วก็ร่วมรับอาหารบิณฑบาตนะครับ กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะครับ ที่พวกเราได้มาร่วมนะครับ ประเพณีอันสำคัญยิ่งในครั้งนี้ 1 ปีมี 1 ครั้งนะครับ โดยเฉพาะประเพณีที่เรียกว่า โรหณะนะครับ โรหณะก็คือ เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ประเพณีทำบุญตักบาตรในนามของพุทธศาสนิกชนของเรานะครับผม ท่านที่ทำบุญตักบาตรแล้วนะครับ อยากจะชมการฟ้อนรำสักการะนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปเทโวโรหณะนะครับ หน้าบริเวณประลัมพิธีแห่งนี้นะครับ ก็ ทีมงานนะครับลูกหลานภาคประชาชนบานนะครับกำลังฟ้อนสักการะนะครับ ซึ่ง ทีมนี้นะครับเราก็มาด้วยใจนะครับ แม้ว่าแดดจะร้อนสักหน่อยนะครับ แสงแดดก็พอประมาณนะครับ วิตามินดีนะครับสร้างความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ให้กับสุขภาพร่างกายนะครับ คณะทำการฝึกสอนก็ประกอบไปด้วย
คุณครูวิ